สวัสดีครับ กามาพ้อกับผมอีกคือเก่าแล้วนะครับบัดนี้ มื้อนี้บ่าวจังก็สิพาเข้าสวนนะครับ มาห่อฝรั่งนะครับมื้อนี้ ฝรั่งกิมจูนะครับ มื้อนี้ก็สิมาเล็มห่อนะครับมื้อนี้ มันก็พอมีให้ห่ออยู่นะครับ พอลูกกำลังห่อเลยครับ เสร็จแล้วผมก็สิพาไปโน้มกิ่งนะครับ ตัดยอดฝรั่งอีกด้านทางนู้นนะครับ กะมื้อนี้เช้าวันที่สิบนะครับ วันศุกร์ เดือนพฤษภาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อากาศก็กำลังดีนะครับ แดดอ่อนๆนะครับยามเช้า นี่ก็เวลาอยู่ประมาณสองโมงครึ่งนะครับ หรือสามโมงเช้าแล้วนะ ก็สิห่อแล้วเสร็จก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปเมืองนะครับ การตัดยอดฝรั่งนะครับ แล้วก็โน้มเฮ็ดให้ลูกเขาดกนะครับ ไปครับ ไปชมนำกันเมืองนี่ครับ ลูกกำลังงามนะครับนี่ ถ้าผมบ่ฟ้าวมาห่อนะครับ ไอ้เพลี้ยมันก็สิลงเข้าไปวางไข่อยู่ในนี่แหละครับ เมืองครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ขาวๆ เพลี้ยแป้งเนาะครับนี่ เผลอแป๊บเดียวเนาะครับ ถ้าเจอลักษณะนี้เฮาก็เอาแปรงถูครับ ถูแป๊บหนึ่งมันก็ออกแล้วครับ ก็พอให้เล็มอยู่ครับ เบิ่งครับห่อไปแล้วมันก็ยังหลุดเนาะครับ ขวนมันบ่แข็งแรงนะครับ เจอลมพัดเนี่ยก็โยกซ้ายโยกขวาก็หลุดเนาะครับ นะครับ กำลังห่อเลยครับ เดี๋ยวมื้ออื่นผมก็สิเก็บฝรั่งไปขายอีกแล้วครับ ก็ตลาดนัดวันอาทิตย์เนาะครับ บ่รู้ว่าสิได้เก็บหลายปานใดเนาะครับ ก็อย่าไปขายก่อนนะครับ นี่ครับ ลมมันพัดเนาะครับ กระดาษมันก็อ้าออกนะครับ เฮาเห็นจั่งซี้เฮาก็เอามือนะครับ ปิดไว้ครับ กันไว้เนาะครับ ที่ก็เอาลูกแม็กนะครับ แม็ก ดกอยู่เลยครับนี่ ต้นนี่ เบิ่งครับ ผมพาเบิ่งเนาะ เห็นบ่ครับ สีเขียวงามๆเลยครับ ยังบ่มีเพลี้ยลงนะครับ นี่ครับ อยู่สวนนี่ก็ยีโน้มนะครับ โน้มกิ่งนะครับเอาปอฟางโน้ม ก็ยีใส่เคล็ดลับแบบนี้แหละครับ มัดแบบนี้แหละครับนี่เห็นไหมครับ พอมัดแล้วเขาแตกกิ่งออกนะครับ ให้ลูก มันดกนะครับ ถ้าบ่มัดมันก็ก็สูงนะครับ สูงกระโดงมันนี่เฮาก็เฮ็ดงานยากนะครับ ต้องหาบันไดขึ้น คือผมบอกเลยครับ มึงนะครับ โยงามครับ ก็ถือว่าดกอยู่นะครับ ต้นนี้มันบ่ได้อยู่แดดจ๋าเด้อนะ มันมีฮ่มนะครับ ผมจะให้เบิ่งนะครับ เห็นไหมครับฮ่มไผ่นะครับฮ่ม ต้นคำสานะครับนี่ ไปครับบัดนี้ก็ห่อนำกันเนาะครับ อุปกรณ์ในการห่อฝรั่งครับ คือเก่าครับ แปรงครับ นี่ผมดัดแปรงนะครับ เห็นไหมครับ ใหญ่เมืองนะครับ แปรง อันนี้ยาวนะครับห่อสว่านจ่อหูนะครับเสียกร้อยนะครับ แล้วก็เอาเข้า แขนห่อไว้นะครับ เพื่อป้องกันบ่ให้มันร่วงเนาะครับ แปรงนี่เวลาหามานะครับ หาอันที่ว่า เขาเอิ้นอะไรนะครับ พลาสติกตรงนี้นะครับ ให้มันอ่อนๆนะครับอย่าหาอันแข็งนะครับ ถ้าแข็งเวลาเรามาถูกับฝรั่งเนาะมันเป็นรอยเนาะครับ หานิ่มๆนะครับ แม็กกระเฮือนครับ เจาะหูแบบเอ้ยบ่ได้เจาะหูนะครับ ขอโทษ <laughs> เว้าผิดนะครับเขาเจาะมาแล้วนะครับเราก็เอา เชือกนะครับร้อยแบบนี้ครับ คือกันนะครับ เข้าไปนะครับ ให้อยู่แบบนี้นะครับ ลักษณะ คือเก่าครับถุงครับ กระดาษครับ ขาดบ่ได้นะครับ ถุงกับกระดาษแล้วก็ลูกแม็กครับ ไปครับ ลุยครับบัดนี้ เลือกเอาครับ ลูกใดงามเราก็ห่อนะครับ ลูกใดมันมีเพลี้ย หลาย หรือว่าลายเราก็เด็ดทิ้งเอาครับ แล้วก็เห็นยอดใดที่ว่ามันกระโดงนะครับเราก็ ตัดทิ้งเนาะครับ รอให้เขาออกใหม่เนาะครับ มื้อนี้ก็ มาสองคนนะครับ มากับหลานเนาะครับ เขาห่ออีกด้านหนึ่งทั้งหมดครับซอยกันครับ มันมีเลี้ยวไว้นะครับ เฮ็ดคนเดียวก็ยังว่าแหละครับ สามสี่มื้อยังบ่ได้ไปถึงใดอยู่นะครับ หวานกับห่อครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลงให้เมืองนะครับ ก็ยีเลี้ยวแล้วครับ เหลืออยู่สี่ต้นนี่นะครับ เดี๋ยวก็ยีไป ตัดยอดฝรั่งกับโน้มกิ่งนะครับ เดี๋ยวก็ยี พาไปเมืองนะครับ ว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ อยู่สวนบ่าวจังนะครับ มันคือดกนะครับ เมืองยอดนี่นะครับ เห็นบ่ครับ เขาห่อไปน้ำเนาะครับเขาเห็นยอดมันกระโดงนี่นะครับ กิ่งที่ว่ามันกระโดงนะครับ ขึ้นเป็นแนวตั้งสูงๆครับ เขาเมืองยอดนะครับ ถ้ามันบ่มีดอกเข็มนะครับ หรือว่าเป็นเม็ดตุ่มๆที่บ่าวจังบอกนะครับ เขาก็นับสามคู่ใบแล้วเขาตัดทิ้งเลยครับนี่ ตัดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็แตกตรงนี้มาใหม่ให้เป็นลูกให้เขาเนาะครับ นี่ครับ เพราะว่ากิ่งน้อยนี่ผมจะบ่โน้มนะครับอยู่สวนกิ่งลักษณะนี้ผมจะบ่โน้มนะครับ ผมตัดยอดให้มันออกใหม่นะครับ นะครับ เขาก็ต้องไปเสียดายนะครับยอดมัน อันใดว่าห่อไปแล้วเขาก็ตัดทิ้งก็ได้ครับ เพื่อให้ลูกเขาใหญ่ไว้เนาะครับ เมืองสองลูกนี่ครับ มันมีหน่อยก็ใหญ่นะครับแล้วก็มีอีกลูกหนึงนะครับ เห็นบ่ครับ เมืองเพียครับนี่ เห็นบ่ครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นี่บ่เอาเด้อครับนี่ เพียแป้งนะครับบ่เอาครับ เอาแป้งที่วันถูได้ก็คือเก่าเนาะครับ เพราะว่าบางทีน่ะมันวางไข่ไว้เนาะครับวางไว้กับผิวฝรั่ง เวลาเราถูออกนะครับ ถูออก มันบ่ออกครับมันยังมีผงแป้งอยู่นะครับ ถูบ่ออกครับ แก้ไขเบื้องต้นครับเราก็เด็ดทิ้งเลยครับบ่ต้องไปเสียดายนะครับ แล้วเรามาเบิ่งสองลูกนี้ครับมีบ่ นะครับ นะครับ เห็นอยู่บ่ครับตัวน้อยๆนี่ครับ เราถูออกครับ นี่มันก็หมดไปนะครับแล้วก็มาเมืองไต่ ไต่ตรงนี้มันครับนี่ นะครับ ตัดปัญหาไปแล้วนะครับบ่มี บัดนี้เราก็ห่อครับ ห่อสองลูกได้ครับ แต่ว่าต้องห่อลูกใหญ่ก่อนนะครับ ลูกน้อยห่อไว้ทีหลังครับ เพราะว่าถ้าห่อลูกน้อยไปพร้อมลูกนี่นะครับ เวลานั้นน่ะลูกน้อยเขาจะร่วงก่อนนะครับ เพราะว่ามัน ยังน้อยอยู่นะครับ ห่อก็ห่อง่ายครับ คือเก่าครับ สวมปั๊บหมุนครับ กระดาษใส่นะครับ นี่ครับบีบไว้ครับ ถ้ามันขาดทั้งทีบ่เป็นหยังครับแม็กคู่เลยครับ ปิดหัวไว้ครับนี่ ลูกกำลังงามครับ มาเบิ่งนะครับลูกนี่เป็นแผลเลยครับ ผมจะให้เบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับนี่ มันเป็นแผลเลยครับเหมือนรอยแมงเจาะกินนะครับนี่ แบบนี้ก็บ่เอาเด้อครับถามว่าเอาได้บ่ก็ได้อยู่ครับแต่เวลาใหญ่ไปแล้วนะครับ มันสิเน่านะครับนี่ เนี่ย ด้านอื่นนี่งามหมดครับ เห็นบ่ครับ เป็นแผลนิดเดียวบ่เอาครับบ่ต้องเสียดายครับไปห่อลูกใหม่ต่อครับ เอาล่ะครับบัดนี้เดี๋ยวผมก็สิห่อให้มันแล้วก่อนเนาะครับเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่ง การตัดยอดแล้วก็โน้มกิ่งฝรั่งต่อนะครับ ครับผมก็ห่อแล้วนะครับกับหลาน นี่ก็สิมาตัดยอดฝรั่งนะครับแล้วก็ โน้มกิ่งนะครับเพื่อให้ ลูกมันดกนะครับออกดอกออกยอดใหม่นะครับ ไอ้โซนฝั่งนี้นะครับนี่ นี่ครับ เห็นบ่ครับกิ่งกระโดงนะครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็สิไปตัด แล้วก็โน้มกิ่งนะครับเอาปอฟางโน้มนะครับ ไปพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปเมืองนำกันนะครับ ว่าเฮ็ดแบบใดนะครับฝรั่งมันถึงดก ถ้าเฮาบ่เฮ็ด นะครับ ผมมือใจเมืองนะครับมันบ่ออกลูกนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปเมือง เมืองนี่ครับเดินกิ่งกระโดงนะครับนี่ นี่ครับ ถ้าเราบ่ตัดยอดแต่งกิ่งมันนะครับ หรือโน้มนะครับ มันก็บ่ออกนะครับนี่ มันก็สิสูงแบบนี้แหละครับนี่ เห็นบ่ครับผม เสียดฟ้าเลยครับ อันนี้เป็นต้นที่ว่าผมทำสาวใหม่นะครับ ก็คือตัดแต่งกิ่งใหญ่ออกให้หมดนะครับ อันนี้กิ่งน้อยเขาออกมาใหม่นะครับก็สิเฮ็ดให้มันออกดอกนะครับ ออกลูกมาใหม่นะครับ ฝรั่งกิมจู เดี๋ยวผมก็สิพาเฮ็ดนะครับ ว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ ถามว่ามีลูกบ่มันก็มีนะครับ แต่ว่าลูกมันบ่ดกนะครับ มันบ่ดกมันก็สิมีแค่สองลูกสามลูก แล้วเป็นลูกที่ว่ากระโดงนะครับ มันก็สิเป็นเหลี่ยมนะครับบ่งามนะครับ ถ้าโน้มมันก็สิงามกลมนะครับ นี่ก็สิพามาเฮ็ดเดี๋ยวครับ มาเมืองน้ำกันเนาะครับ นี่ครับก็สิเฮ็ดไปทั้งบุญนะครับหญ้านี่ก็ตัดได้อาทิตย์กว่าๆนะครับ เพราะว่าอยู่สวนใส่หัวสปริงเกอร์เนาะครับ แล้วก็มีฝนตกลงมาหน่อย แป๊บเดียวครับหกแล้วครับก็สิตัดให้แล้วก่อนครับก็สิมาตัดหญ้านะครับบัดนี้นะครับต้นนี้เนาะครับ ผมก็สิพามาเมืองนะครับ หรือก็มาตัดแต่งกิ่งเนาะครับ นี่ครับกิ่งใหญ่ๆแบบนี้โน้มได้เลยครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ โน้มได้บังคับเขาได้เนาะครับ นะครับ โน้มมาแล้วผมจะตัดยอดเขาเนาะครับให้เขาโป่งไม้ครับ นี่ครับ ต้นเขาก็ได้เตี้ยลงนะครับบัดนี้ นี่ได้เป็นทรงเลยครับนี่ นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้เนาะครับนี่ กิ่งกระโดงขึ้นจังซี่เนาะครับ อันนี้ผมตัดแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะครับ โอ้ ฮ้อนครับ นี่ก็เวลาห้าโมงนะครับ ห้าโมงแลงเนาะครับ นี่ผมก็ เฮ็ดได้อยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าต้นนะครับมื้อนี้ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็โน้มเนาะครับ ได้เฮ็ดแต่ตอนบ่ายนะครับ ตอนเช้าก็ไปห่อฝรั่งเนาะครับ กับหลานสองคนนะครับ ฝนก็ตกมาแป๊บเดียวเนาะครับ มันก็บ่ได้ว่า สิเปียก หลายปานใดเนาะครับ ก็กลับมาฮ้อนคือเก่าครับ ตกแล้วก็แดดออกนะครับ กะมื้อนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนแหล้วครับบัดนี้ เพราะว่า เดี๋ยว มื้อต่อไปก็สิ มาเฮ็ดให้มันแล้วแล้วครับบัดนี้ นี่มื้ออื่นผมก็ สิได้มาเก็บฝรั่งเนาะครับ ไปขาย ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนาะครับ ก็ฝาก นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวจังนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ของบ่าวจังนะครับ ในการทำสวนฝรั่งเนาะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมอยู่นะครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ บ่าวจังก็สิขึ้นบ้านนะครับ ไปอาบน้ำอาบท่านะครับ ไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ